titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ในวันที่ สิบห้า ตุลาคม มีการประกาศชื่อเข้าชิง แปด รางวัลสำหรับงาน Golden Rooster Award ครั้งที่ สามสิบหก ซึ่งได้ดึงดูดความสนใจของชาวเน็ตจำนวนมาก ชาวเน็ตค้นพบโดยไม่คาดคิดว่าหวังอี้ป๋อผู้มาใหม่ในวงการภาพยนตร์ กลายเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ทำให้เกิดความขัดแย้งอย่างมาก ผลงานของหวังอี้ป๋อได้รับการคัดเลือกเข้าชิง สอง รางวัล สอง เรื่อง เรื่องแรกก็คือ ภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญ เรื่อง Hidden Blade และอีกเรื่องก็คือ ภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าเรื่อง Born to Fly ในจำนวนภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องของหวังอี้ป๋อ เรื่อง Hidden Blade เขาเป็นนักแสดงนำชายคนที่สอง และ Born to Fly เขาเป็นนักแสดงนำ เขาได้จับคู่กับราชาแห่งภาพยนตร์ อย่างโทนี่เหลียง และหูจวิน ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนำและนักแสดงชายคนที่สอง บทบาทของหวังอี้ป๋อก็สำคัญมาก ดังนั้นการมีส่วนร่วมของหวังอี้ป๋อในการเสนอชื่อเข้าชิง ในภาพยนตร์เรื่องนี้จึงมีความสำคัญมาก เป็นที่น่าสังเกตว่าหวังอี้ป๋อได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Golden Rooster Award สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม เป็นครั้งแรกจากบทบาทของมิสเตอร์เย่หรือเลขาเย่ในภาพยนตร์เรื่อง Hidden Blade ผู้เข้าชิงร่วมกับเขาได้แก่หลี่เสวียเจียน จาก The God เลยเจียอิน จาก The River is Red หูจวิน จาก Born to Fly และจื่อชา จาก Back to Tibet เลยเจียอิน และหูจวิน เป็นดาราภาพยนตร์ทั้งคู่ ส่วนลี่เสวียเจียน เป็นนักแสดงรุ่นเก่า บทบาทของจื่อชา ที่เขาเล่นในเฟิงเซินนั้น เต็มไปด้วยภาพลักษณ์และซาบซึ้งมาก เกี่ยวกับรายชื่อผู้ได้รับการเสนอชื่อนี้ แฟนๆของหวังอี้ป๋อมีความสุขมาก และกล่าวว่าการเสนอชื่อนั้นถือเป็นการการันตี ในความสามารถและทักษะการแสดงในภาพยนตร์ เรื่องแรกของหวังอี้ป๋อที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง ถือเป็นการยอมรับถึงความแข็งแกร่งของเขา เป็นอย่างดีที่สุด ไอดอลที่ผันตัวมาเป็นนักแสดงคนนี้ ประสบความสำเร็จครั้งแรก ในวงการภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์ร่วมกับเฉินฉิงลิง และตอนนี้เขาเปิดประตูสู่วงการภาพยนตร์ได้สำเร็จแล้ว เขามีอนาคตที่สดใส ในส่วนของรายชื่อผู้ได้รับการเสนอชื่อในครั้งนี้ อินชาวเฟย เลขาธิการสมาคมภาพยนตร์จีนกล่าวว่า แนวทางการมอบรางวัลก็คือ ไม่ยกย่องญาติพี่น้อง แต่ยกย่องผลงานเท่านั้น นั่นคือความเป็นกลางโดยสมบูรณ์ แน่นอนว่าผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหมู่ชาวเน็ตก็คือ หวังอี้ป๋อ ชาวเน็ตบางคนกล่าวว่า หวังอี้ป๋อและหลีเสียเจียน ปรากฏตัวในการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม ในเวลาเดียวกัน นี่เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ที่สุด ในภาพยนตร์จีนในปัจจุบัน อันที่จริง ในครั้งนี้ หวังอี้ป๋อและหลี่เสวียเจียน ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมด้วยกัน ซึ่งทำให้หลายคนประหลาดใจ ท้ายที่สุดแล้ว หลี่เสวียเจียน เป็นนักแสดงที่มากด้วยประสบการณ์ และทำงานด้านภาพยนตร์มานานหลายทศวรรษ ในขณะที่หวังอี้ป๋อเป็นนักแสดงหน้าใหม่ในวงการภาพยนตร์ ทันทีที่รายชื่อผู้ได้รับการเสนอชื่อเพื่อเข้าชิง รางวัล Golden Rooster Award ออกมา วงการภาพยนตร์ทั้งอุตสาหกรรม ก็คลั่งไคล้ในทันที การประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลเสนอชื่อ ที่เพิ่งประกาศนั้น ราวกับระเบิดลูกใหญ่อย่างไม่ต้องสงสัย ทำให้เกิดความโกลาหลในโซเชียลมีเดีย และแฟนๆ ภาพยนตร์รายใหญ่อย่างมาก นักแสดงภาพยนตร์หน้าใหม่หวังอี้ป๋อได้รับการเสนอชื่อ เพื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม จริงๆ แล้วเขาเป็นป๊อปไอดอลที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้ว แน่นอนว่าการเสนอชื่อนี้จะทำให้เขาได้รับความสนใจมากขึ้น และจะส่งผลต่ออาชีพการงานของเขา และการแสดงในอนาคตของเขาอีกด้วย ข่าวนี้ได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิงทั้งหมด แฟนๆ และผู้ชมจำนวนนับไม่ถ้วน ต่างชื่นชมทักษะการแสดงอันยอดเยี่ยมของหวังอี้ป๋อ หากการชนะรางวัล Movie Channel Most Media Attention Award ของหวังอี้ป๋อก่อนหน้านี้ ได้รับการยอมรับจากสื่อและสาธารณชน และในครั้งนี้ก็ได้รับการยอมรับจากแวดวงวิชาการและวิชาชีพ ในภาพยนตร์เรื่อง Hidden Blade เลขาเย ที่รับบทโดยหวังอี้ป๋อ เขาเป็นทั้งคนดีและคนชั่ว เขาอยู่บนเวทีร่วมกับนักแสดงที่ทรงพลัง อย่างโทนี่เหลียง ต้องชิงไหวชิงพริบกัน เขามีส่วนในการแสดงที่ละเอียดอ่อน และเจาะลึกในภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งนำอารมณ์ที่สะท้อนกลับคืนมาสู่ผู้ชม ในภาพยนตร์เรื่อง Born to Fly เขารับบทเป็นนักบินทดสอบรุ่นใหม่ ที่กล้าหาญและมีไหวพริบ โดยตีความจิตวิญญาณของนักบินทดสอบของกองทัพอากาศจีน ที่มีความเชื่อมั่นและความกล้าหาญอย่างแน่วแน่ เมื่อเผชิญกับแรงกดดัน และความท้าทายอันยิ่งใหญ่ การแสดงของหวังอี้ป๋อใน Hidden Blade และ Born to Fly แสดงให้เห็นถึงทักษะการแสดงและความเข้าใจตัวละครอย่างลึกซึ้ง เขาสามารถสลับไปมาระหว่างบทบาทประเภทต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย แสดงให้เห็นถึงทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยม และความสามารถในการแสดงที่หลากหลาย การเสนอชื่อของเขาในครั้งนี้ สมควรได้รับอย่างยิ่ง นับตั้งแต่เดบิวต์หวังอี้ป๋อได้รับความรักจากผู้ชมอย่างมาก จากภาพลักษณ์ที่หลากหลายของเขา เขาไม่เพียงแต่มีผลงานที่โดดเด่นในการร้องเพลงและเต้นรำเท่านั้น แต่ยังแสดงทักษะการแสดงที่โดดเด่นในภาพยนตร์และละครโทรทัศน์อีกด้วย ในครั้งนี้เขาได้รับการเสนอชื่อเพื่อเข้าชิง รางวัล Golden Rooster Award จากเรื่อง Hidden Blade และ Born to Fly ซึ่งเป็นอีกหนึ่งการยืนยันและการยอมรับในทักษะการแสดงของเขา ทั้งหมดนี้เป็นการพิสูจน์คุณภาพและอิทธิพลของผลงานทั้งสองเรื่องของเขานี้อีกครั้งสำหรับพิธีมอบรางวัล Golden Rooster Award ที่กำลังจะมาถึง ผู้ชมต่างก็คาดหวังกับการแสดงของหวังอี้ป๋อ ในฐานะนักแสดงหนุ่ม อนาคตของหวังอี้ป๋อนั้นไร้ขีดจำกัด ความสามารถและการทำงานหนักของเขาจะนำพาเขาไปสู่วงการบันเทิง และความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ให้เราตั้งตารอชมการแสดงอันยอดเยี่ยม ของเขาในงานประกาศรางวัล Golden Rooster Award และนำเซอร์ไพรส์มาสู่ผู้ชมอีกมากมาย ว่ากันว่าผลงานการคัดเลือกมีมากมายจนยากที่ทุกคนจะตกลงกันได้ สันนิษฐานว่าผู้ตัดสินยังคงยึดถือมาตรฐาน ไม่คำนึงถึงญาติ รับรู้แต่ผลงาน ผลงานที่สามารถเสนอชื่อได้ ล้วนเป็นผลงานคุณภาพสูง ส่วนงานที่ไม่ได้เสนอชื่อ ก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงอยู่ในใจของผู้คนอยู่แล้ว ดังนั้นโปรดอย่าท้อถอย และในวันนี้พี่ปังก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ